หลบสปอยวันนี้นะครับกับ The Zone of Interest ถือว่าเป็นหนังนาซีที่ติสมาก
Take it easy, baby. Your head and lay that thing on me. I better come on, come on, come on, come on.
The Zone of Interest เล่าถึง Rudolf Höss ผู้บัญชาการค่ายกักกัน หรือที่เรียกว่า concentration camp ที่ Auschwitz ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ สอง โดยที่บ้านของแกเนี่ยติดกับค่ายเลย ตัวหนังก็เล่าเรื่องราวของเขานะครับกับภรรยา ที่พยายามจะสร้างสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์สำหรับครอบครัวขึ้นมา โดยที่รอบบ้านเนี่ยอย่างที่ทราบกันอยู่ในช่วงของการทำสงคราม ได้ผู้กำกับอย่าง Jonathan Glazer และหนังก็เพิ่งคว้ารางวัลออสการ์ไป สอง รางวัลนะครับ คือ Best International Film กับ Best Sound ด้วยความที่ตัวหนังเล่าถึงช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่ สอง ในช่วงโฮโลคอสต์ที่นาซีทำการกวาดล้างชาวยิว ภาษาที่ใช้ในเรื่องนี้จะเป็นภาษาเยอรมันซะส่วนใหญ่ แล้วอาจจะมีโปแลนด์ผสมบ้างบางส่วน ซึ่งเนี่ยคือสิ่งที่ควรจะเป็นนะครับ ผมบ่นในเรื่องการใช้ภาษาอังกฤษในหนังประวัติศาสตร์มาหลายคลิปแล้วว่ามันไม่สมจริงเนาะ ซึ่งอันนี้คือดี แต่สิ่งที่ทำให้ The Zone of Interest มันพิเศษเนี่ยคือการที่มันโฟกัสฝั่งเยอรมัน มากไปกว่านั้นคือการโฟกัสครอบครัวนะครับชีวิตประจำวันของตัวเอก อาจจะมีชาวยิวโผล่มาให้เห็นบ้างนะครับ เดินไปเดินมาในฉาก ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นคนรับใช้ภายในรั้วบ้านของพระเอกนะครับ ที่เป็นถึงผู้บัญชาการค่ายกักกัน ซึ่งนี่คือข้อแตกต่างของหนังโฮโลคอสต์เรื่องอื่นๆ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงสไตล์หนังเนี่ยผมว่ามันเท่ มุมกล้องที่ถูกวางไว้นิ่งๆในบ้าน ทุกอย่างดูเรียบง่าย เหมือนกับว่าเราดูเรียลิตี้โชว์เลยนะฮะ แล้วก็มีlong take สวยๆ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยหนังจะให้เห็นแค่ในรั้วบ้านเลยนะครับ ส่วนในความโหดร้ายที่เกิดขึ้นภายนอกเนี่ย ผู้กำกับเขาเว้นไว้ให้เราจินตนาการ อาจจะเห็นแวบๆเนาะผ่านควันที่ลอยอยู่ตาม background ไม่มีความรุนแรงใด ๆ ให้เราเห็นเลย ยกเว้นเสียงกรีดร้อง ผ่าน sound design ที่ทำออกมาได้หลอนมากๆ จนคว้ารางวัลไป แล้วก็จะมีvisual หลอนๆ ที่ผู้กำกับปล่อยให้คนดูเนี่ยฟังเสียงเหล่านั้นด้วยนะครับ มีบางฉากนี่ถึงขั้นปล่อยให้จอมืดไปเลยก็มีเนาะฟังแต่เสียงเอา ซึ่งมุมมองที่นำเสนอเนี่ยมันก็แอบมีความย้อนแย้งดีตรงที่ตัวภรรยาเนี่ยที่แสดงโดย Sandra Hüller จาก Anatomy of a Fall เนี่ยแหละ คือแกจะมีความฝันในการสร้างครอบครัวที่แสนอบอุ่นนะครับ เป็นคุณแม่ที่จะเตรียมนู่นนี่นั่นให้กับลูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำสวนดอกไม้สวยๆ ซึ่งจุดที่น่าสนใจเนี่ยผมว่าคอนเซปต์มันคือเราเลือกจะมองโลกในแบบที่ตัวเองจะเชื่อจริง ๆ คือบางคนเนี่ยสามารถจะ ignore บางอย่างที่จริง ๆ มันเป็นสิ่งที่เลวร้ายมากนะครับ แต่ทำเหมือนมันเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเราอยู่ใน environment นั้นเนี่ย ซึ่งมันก็น่าคิดนะครับว่าจริงๆเขาอาจจะไม่ได้ ignore ก็ได้แต่ว่าอยู่กับมันจนชิน ซึ่งผมดูแล้วก็รู้สึกว่าคล้ายๆ หลาย ๆ อย่างในบ้านเราเหมือนกันนะฮะ แต่ตัดความติสไป เอาตรงๆนะครับหนังดูยากนะ ยิ่งถ้าใครที่เป็นสาย entertain นะ ดูหนังเพื่อความสนุก หรือแม้กระทั่งคนที่คาดหวังนะครับ หนังสงครามยิงกันโป้งป้าง อันนี้คือไม่ใช่เลย ตัวหนังเหมือนจะเน้นสไตล์มากกว่า ความเข้มข้นของพล็อตเรื่องก็ไม่ได้หวือหวานะครับ คล้ายๆกับเราดูสารคดี documentary อะไรประมาณนี้ แล้วมันก็มีความเนิบนะครับ หนังไม่ถึง สอง ชั่วโมงนะ แต่ก็รู้สึกว่านานเหมือนกัน ผมว่าหนังเหมาะสำหรับคนที่พอมีความรู้นะครับ หรือเคยศึกษาเรื่องราวในเชิงประวัติศาสตร์ของโฮโลคอสต์หรือพวก concentration camp มาบ้าง ถึงดูแล้วจะเข้าใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นคนที่ไม่รู้เลยว่ายุคนั้นเนี่ยนาซีทำอะไรกับชาวยิวบ้างอ่ะอาจจะไม่ได้เห็นภาพที่ชัดเจนเท่าไหร่ เหมือนดูหนังผีที่ไม่มีผีเนาะแบบไปจินตนาการเอาละกัน สำหรับ The Zone of Interest ผมให้ เจ็ด เต็ม สิบ แตกต่างครับ แล้วก็ในเชิงเทคนิคเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะ ก็คู่ควรแก่รางวัลที่ได้รับนะครับ แต่มันก็ยังไม่สุดนะทั้งในแง่เนื้อเรื่องหรือพล็อตแม้กระทั่งตอนจบผมว่ามันยังไม่ strong เท่าไหร่ แต่ถ้าว่าด้วยความแปลกใหม่จากหนังโฮโลคอสต์เรื่องอื่นๆเนี่ย ก็ถือว่าควรค่าแก่การไปรับชมอย่างยิ่ง แล้วเพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างครับ ชอบไหมครับ ดูยากเหมือนที่ผมว่าไหมหรือใครว่าสนุกก็มาแชร์กันได้นะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็เช่นเคยเนาะฝากกดไลค์กด subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับหลบสปอย
Come on, sexy mama, you're just the way I want you to be.